เลขเด็ดจ้า เลขสวย ซื้อไปโชคดีแน่นอน เสียงแม่ค้าลอตเตอรี่ตะโกนเรียกลูกค้าเสียงดังในวันหวยออก คุณน้อง พนักงานออฟฟิศวัยกลางคนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ประหยัด เธอเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ทุกวัน แต่วันนี้เธอได้ยินเสียงแม่ค้าเรียก พร้อมกวาดสายตาไปยังแผง สะดุดกับเลข 324159 ทำให้เธอหยุดดู ขอลอตเตอรี่ใบนี้หนึ่งใบค่ะ เธอบอกพร้อมหยิบเงิน100 บาท ส่งให้แม่ค้า ในช่วงเวลาที่วันหวยออก เธอนั่งลุ้นอย่างใจจดใจจ่อ ผลปรากฏว่า เธอถูกรางวัลที่หนึ่ง มีการประกาศว่ารางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก 324159 คุณน้องตะลึง ขยี้ตาอีกครั้ง เป็นเลขที่เธอซื้อมา เธอกรีดร้องด้วยความดีใจ ชีวิตเธอที่เคยลำบาก ต้องประหยัดทุกบาททุกสตางค์กำลังเปลี่ยนไป สิ่งแรกที่เธออยากทำก็คือ ใช้หนี้สิน และแบ่งเบา ภาระในครอบครัว เงินรางวัล6 ล้านบาท เธอวางแผนทุกอย่างอย่างระมัดระวัง และไม่ลืมที่จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย โชคชะตาและความดีที่เธอทำมาตลอดชีวิต ได้นำพารางวัลมาให้เธอแล้ว นี่คือเรื่องเล่าของคนโชคดี เพราะไม่แน่คนต่อไปที่โชคดีอาจเป็นคุณก็ได้